สวัสดีค่ะน้องแอน พอดี พี่มาที่ทำงานนะคะ ก็เลยฝนมันตกนะคะ ก็เลยเห็น ว่าใบไม้มันสวยเนาะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูสายฝนนะคะ ฝนตกค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ วันนี้ถีบจักรยานไม่ได้ ถ่ายข้างทางให้เพื่อนๆดูนะคะ กำลังเดินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ มาที่ทำงานค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน เดินกลับบ้านเนาะ เดินเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ มาชมบรรยากาศข้างทาง ตอนเดินกลับบ้านนะคะ ถ้ามีรถมาแล้วก็จะ ลดระดับลงเนาะ ฝนตกนะคะ มืดเชียว โอ้ยฝนตกแรงมากเลยค่ะ ก็จะให้เพื่อนๆดู ข้างทางนะคะ มีรถมาก็ จะไม่ถ่ายรถนะคะ ดูนะคะ ค่ะใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวข้ามถนนก่อน มองซ้ายมองขวา เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะรถมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเดินเป็นหมู่หน่อยเด้อเดินเดินเดินกลับบ้านนะคะออกจากที่ทำงานนะคะ ฝนตกค่ะ กางร่มอยู่นะคะตอนนี้ ก็พอดีจะให้ดูวิวนะคะ วิวข้างทางเนาะตอนเดินกลับบ้านนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเดินเป็นเพื่อนกันนะคะ ธรรมดาจะขี่จักรยานนะคะแต่ว่าฝนมันตกตกหนักเนาะ ก็เลยเดินเอานะคะ เดินกลางร่มนะคะ ลมก็แรงด้วย นี่ก็จะให้ดู เป็นหมู่บ้านนะคะนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านต่างๆนะคะ ต้นไม้สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะร่วงนะคะต้นไม้เดี๋ยวก็จะร่วงใบก็จะร่วงหมดเลยนะคะ จะเข้าสู่หน้าหนาว อย่างน้อยเดินกลับบ้านก็ยี่สิบนาทีก็ได้สะสมนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยเพื่อนๆที่รบกวน <laughs> ยี่สิบสามสิบนาทีเนาะ ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูความสวยงามนะคะ ฝนตกฝนตกค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ทางนี้นะคะ แต่เราไม่ไปทางนี้นะคะแต่เราก็จะมา ทางนี้นะคะ ต้นไม้เขาเรียกต้นใบอะไรนะแดงๆอันเนี้ย เอ่อ ดูนะคะดูใกล้ๆเป็นอย่างนี้นะคะ ซูมเกินไปเนาะ Very pretty สุราวดิก ไม่รู้ใครนะคะเอ่อ hello เป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาอังกฤษก็ อ่านไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ดูนะคะทางเนาะ ดูน้ำนะคะฝนตกนะคะน้ำในห้วยเนาะ น้ำก็ไหลนะคะห้วยเล็กๆนะคะ ดูนะคะ ชมบรรยากาศข้างทางตอนกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ น้ำเต็มเลยค่ะ ห้วยลำลำห้วยเล็กๆนะคะฝนตกหนัก ค่ะทีนี้เราก็เดินกลับบ้านกัน เดินกลับบ้านกันนะคะ รู้สึกว่าจะมีอีกมีคนหนึ่งเดินจูงหมานะคะอยู่ข้างทางข้างหน้านะคะ หรือว่าเราจะใช้เวลาเดินสักกี่นาทีนะคะเดินกลับบ้านนะคะ ถ้าจะใกล้ๆตอนคนเดินมาเราก็จะไม่ ไม่เอากล้องไปที่เขานะคะเพราะว่าที่นี่ไม่ได้นะคะ ก็จะดูข้างทางไปเนาะ ก็ผ่านไปแล้ว คนจูงหมานะคะเขามาเดิน เล่นกันนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เดินไปร้องเพลงไป ยายนิดไลฟ์สดเอาเวลาที่สะดวกนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ได้กำหนดเวลา คนดูก็ ดูมากดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สวัสดีขอบขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ เวลามันไม่เหมือนกันเนาะที่ประเทศไทยกับที่ ที่สวีเดนนะคะ มันห่างกันเยอะ ตอนเราไลฟ์สดก็เพื่อนๆก็อาจจะนอนกันหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกเนาะเพื่อนๆ ถ้าบางทีเวลาเพื่อนๆไลฟ์สดเราก็นอนบางทีเนาะเวลามัน เวลามันไม่ตรงกันนะคะ เฮ้ยเหนื่อย ปีน ขึ้นเนินเนาะ ขึ้นเนิน มาดูนะคะใบไม้ก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ ฝนตกฝนตก ไปเดินต่อนะคะ เดินกลับบ้าน ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆถ้าฝนไม่ตกก็เอาจักรยานมาก็แป๊บเดียวนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่ายายนิดขับรถไม่เป็นนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะกลับบ้าน ดูต้นไม้นะคะ ต้นโน้นสวย เห็นไหมคะ สวยมากเลยเกือบสุกแล้ว มาดู ไปถ่ายให้ดูนะคะ สวยมากเลย ต้นเนี้ย สวยมากเลยค่ะ ทางกลับบ้านเราทางนี้นะคะ แต่พอดีเห็นต้นไม้สวยก็แวะๆดูนะคะ ดูบรรยากาศ รอบๆเนาะ ช่วงนี้ก็จะสีสันเยอะนะคะ สีเหลืองสีส้มสีเขียวเนาะมันก็ตัดกันมันก็จะสวยนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำฝนตกนะ ฝนตกแรงนะคะตอนนี้ก็ซาซาแล้วนะคะ ซาซาแล้ว เดินกลับบ้านเดินกลับบ้าน เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ไม่รู้นะคะ ว่ายายนิดไปไหนเนาะยายนิดเพิ่งออกมาจากที่ทำงานนะคะแล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ ไปเอาตารางค่ะเขาเปลี่ยนตารางใหม่เนาะ ตารางทำงานนะคะ ไปเอาตารางเชม่า คราวนี้ก็จะเดินกลับบ้านฝนตกหนักค่ะขี่จักรยานไม่ได้ ก็จะพาเพื่อนๆเดินเดินไปนะคะ เราก็จะไม่เดินให้มันเสียเวลาเปล่าเนาะขอสักยี่สิบสามสิบนาทีนะคะ วันนี้ก็ อากาศมันสลึมสลือเนาะก็ทำให้เรา เป็นสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะคะ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าน่ะมัน เอ่อ มันเหนื่อยนะคะเหนื่อยอ่อนระโหยโรยแรงนะคะเหมือนไม่มีแรงนะคะ หน้าหน้าหน้านี้คนจะเป็นโรคซึมเศร้าเยอะนะคะที่นี่ เพราะว่า มันจะมีแต่ความมืดนะคะ ความมืดซะส่วนใหญ่เนาะมันมืดเร็วนะคะ แล้วก็จะ ป่วยกัน ไม่สบายกันนะคะ มาดูต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้า เสียงเครื่องบิน สวัสดีค่ะก็พาเดินนะคะพาเดินนะคะไม่ได้นั่งวันนี้ พาเดินจากที่ทำงานกลับบ้านนะคะ ฝนตกค่ะ ดูน้ำฝนนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดองศานะคะความเย็นอยู่ที่เจ็ดองศานะคะ บวกนะคะบวกเจ็ดองศานะคะ เราต้องบอกบอกเป็นบวกหรือเป็นลบ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็น อากาศมันก็จะเป็นอากาศลบนะคะต่อไป ถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของที่นี่รถไม่ค่อยมีหรอกค่ะรถจะไม่ค่อยมีนะคะ รถเขาก็จะขับกันแบบว่า ช้าๆนะคะตามกฎ ตามกฎระเบียบของเอ่อนี่ กฎจราจรที่ที่แบบว่า ขับช้าๆนะคะ ที่ชุมชนอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูท้ายรถเมล์ <laughs> รถเมล์มาแล้ว เห็นไหมคะ รถเมล์ รถเมล์สีเขียวนะคะคือ จะเป็นรถเมล์ที่ว่า ใช้ไฟฟ้านะคะไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ แล้วรถที่นี่ก็จะไม่มีควันนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรถที่ไม่มีควันนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะ อ่า รณรงค์หรือว่าอนุรักษ์ ใช้ไฟฟ้ากันนะคะ รถก็จะไม่มีควันจะควันพิษน้อยนะคะต้นไม้จะเยอะนะคะที่นี่ จะมีต้นไม้เยอะๆนะคะ เราชมป่ากันไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้ๆจะถึงบ้านแล้ว ถ้าเดินเร็วก็จะถึงเร็วนะคะอันนี้มันลมพัดแรงนะคะ ลมพัดแรงก็จะจะสู้กับลมอยู่นะคะร่มคันใหญ่นะคะ โอ้ยลมแรงเหลือเกิน เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ร่มคันใหญ่เนาะเดี๋ยวจะพา กลัวร่มจะพาโอ่งมังกรปลิวนะคะ ไม่รู้จะปลิวได้หรือเปล่า หนักนะคะ ยายนิดตัวหนักนะคะ แต่ถ้าลมแรงๆก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ นี่คือทางเดินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีรถเมล์มาอีกคัน รถสายหนึ่งนะคะ มาที่นี่ดูนะคะ ต้นไม้ นี่ก็จะเป็นรถเมล์ รถเมล์ที่บ้านยายนิดนี่จะมาทุกๆสิบห้านาทีนะคะ คือขับรถไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า รถสะดวกอยู่นะคะ ที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะคะ จะมีรถเมล์มาทุกๆสิบห้านาที